ก็มาจากข้าราชการนั่นแหละ เพราะว่าข้าราชการในหน่วยงานนี้ก็ลบกันเองครับ ทะเลาะกันเอง ปัดแข้งปัดขากันเอง ก็โยนข้อมูลครับ ข้อมูลที่คุณศรีสุวรรณเอาไปร้องคนนู้นร้องคนนี้ทีนะครับ ก็คือข้อมูลจากข้าราชการด้วยกันเองนี่แหละครับ นะครับฉะนั้นลูกค้าคุณศรีสุวรรณก็คือข้าราชการนี่แหละครับ จะสกัดกั้นกันจะสกัดใครจะอะไรแล้วแต่นะครับก็จะใช้คุณศรีสุวรรณ เป็นหัวหอก เห็นไหมเหมือนรัฐบาลชุดที่แล้วเห็นไหมครับว่าคุณศรีสุวรรณก็ร้องเรียนว่าฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมครับ ที่เป็นของพรรคพลังประชารัฐนี่แทบจะไม่แตะใช่ไหม ยิ่งรวมไทยสร้างชาติก็ไม่เคยแตะใช่ไหมครับแต่จะเป็นฝั่งตรงข้ามนี่คุณศรีสุวรรณเล่นทุกเรื่องเลยใช่ไหมนี่ครับความจริงเริ่มปรากฏตรงนี้นะครับ นะ